ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ผู้ชี้ขุมทรัพย์ อานนท์ เราไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทะนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ อานนท์ เราจักขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด อานนท์ เราจักชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสาร ผู้นั้นจักทนอยู่ได้ คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆ ที่คอยชี้โทษ คอยกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไป ว่าคนนั้นแหละ คือผู้ชี้ขุมทรัพย์ละ ควรคบบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เมื่อคบหากับบัณฑิตชนิดนั้นอยู่ ย่อมมีแต่ดีท่าเดียว ไม่มีเลวเลย
ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หมวดที่สาม ว่าด้วยเกียรติและลาภสักการะ จักรแห่งอสนีบาต บาลีพระพุทธภาษิตนิทาน ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย จักรแห่งอสนีบาตอันลุกโพลง ตกลงถูกกระหม่อมของใครกันนะ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ จะตามติดภิกษุผู้ยังต้องศึกษา ยังไม่รู้ถึงขั้นสุดแห่งสิ่งที่ตนจำนงหวัง ภิกษุทั้งหลาย คำว่า จักรแห่งอสนีบาตอันลุกโพลง เป็นคำชื่อแทนคำว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเหนียกใจไว้ดังนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเหนียกใจไว้อย่างนี้แล จบขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์